สวัสดีเจ้า วันนี้พบกับน้องเพชรพาแซบนะคะ วันนี้เรามีรถมาลงใหม่นี่เลย ทั้งหมด เจ็ดคันด้วยกันนะเจ้า มีรุ่นอย่างห้องเนาะ หนึ่ง ซี อาร์ วี นะคะ สอง Altis มีทั้งหมดสามคันนะคะ แล้วก็จะมี Revo C Cab แหมหนึ่งกันยังแบบบอมี ซี เอช อาร์ แหมหนึ่งกันด้วยค่ะ แล้วก็ ปิดท้ายด้วย Revo D Cab มีแครี่บอยทรงสูงให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย นี่เลยทั้งหมดจะมีตรงนี้เจ็ดกัน เดี๋ยวจะมาให้ดูเป็นรายกันนะคะว่า มีคันไหนรุ่นไหนปีหยังเลขไมล์จะได้พ่องนะเจ้าเดี๋ยวเราติดตามกันเลย ค่ะมาที่กันนี้เลยตัวนี้ ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้ไมล์แค่ เก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นเลขทะเบียนก็สวยตัวศูนย์หกเก้าเก้าเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีกันไหนแหมนะคะ คันต่อไปเลยคันนี้ โตโยต้าเอาติดนะเจ้า ตัวนี้สีดำนานๆมาทีเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าผ่านมาได้เลยเลขทะเบียนหนึ่งศูนย์ศูนย์สองเลขสวยตัวยังไงมาติดตามกันได้นะเจ้า สายกระบะเขาก็มีนะเจ้าตัวนี้เลย Toyota Revo สองจุดสี่ อี นะคะ สายไหนเขาก็มีทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าสนใจก็คือสอบถาม inbox ได้เลย ค่ะคันนี้ Toyota Altis เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะเจ้า หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ของเขาก็มีเหมือนกันนะเจ้าคันนี้เลย
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัม